สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูการทำไข่ปิ้งกันค่ะ หลังจากที่ไปศึกษาค้นคว้ากันมาแล้วนะคะ ว่าไข่ปิ้งมันวิธีการทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันดับแรกนะคะก็เตรียมไข่มานะคะ เราก็หาของแหลมๆมาเจาะรูไข่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ไม้ลูกชิ้นนี่แหละคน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 ภายในไข่ให้ไข่มันแตกมันคนมันรวมกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เทไข่ออกมานะคะ แล้วก็มาปรุงรสแบบนี้แหละค่ะ ก็ปรุงรสกันไปตามชอบใจที่ใครๆจะกินกันก่อนแล้วกันนะคะ ระหว่างนั้นนะคะ ก็ต้มน้ำให้เดือดรอไว้ก่อนเลยค่ะ และก็ขั้นตอนต่อมานะคะ นั่นก็คือการนำไข่ที่เราปรุงนั่นแหละใส่ลงไปในไข่เหมือนเดิมค่ะ จะใช้ถุงปลายแหลมๆนะคะ แล้วก็ตัดตรงปลายก้นถุงนะคะ หรือว่าใช้สลิงแบบนี้ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำมานึ่งก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ฝาขวดรองไข่เพื่อไม่ให้ไข่มันล้มนะคะ ไม่นานไข่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมถ้าท่านใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะ ก็จะทำให้น้ำมันเดือดขึ้นมาพลุกพล่านมากระเด็นกระดอนโดนไข่ข้างบนทำให้ไข่ล้มเป็นสภาพกันแบบนี้กันเลยค่ะ
ไข่มาคว่ำนะฮะ มันก็หอมดีด้วย
ได้ไข่ตุ๋นฟรีครับ
ไหน ไหนมา นี่เป็นไข่
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าไข่น้ำค่ะ นี่ค่ะพอต้มสุกแล้วนะคะ เราก็นำมาเสียบแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปปิ้งนั่นเองค่ะ ขั้นตอนปิ้งของเราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะมัวแต่พัดพัดพัดวีวีไฟดับไฟอย่างนั้นเลยค่ะ
มีปัญหาการดังไฟค่ะ
ซึ่งขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปปิ้งกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเชื่อเหอะปิ้งจริงๆค่ะ
เป็นไงคะรสชาติคุณ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก อันนี้ปิ้งหรือยังคะ
ปิ้งแล้ว
ปิ้งแล้วค่ะ
คือแบบว่าหอมเครื่องเทศขึ้นมาเลยค่ะ อร่อย